สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชนเป็นชน อานนท์ลั่นไม่ยอมถูกเหยียบหัวรอบสอง ฝ่ายค้านจับมือแก้รัฐธรรมนูญ ปิดสวิตช์ สว นายอานนท์ นำภา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก อานนท์ นำภา ถึงการเมืองในสภา โดยระบุว่า ไอ้พวกที่คิดจะคงอำนาจให้ สว เลือกนายกได้อีกรอบนี่ อย่าคิดว่าคนรุ่นใหม่จะยอมนะครับ พวกเราไม่ยอมให้ใครมาเหยียบหัวเป็นครั้งที่สองแน่นอน งานนี้แลกเป็นแลก ชนเป็นชน ไอ้ประเภทสู้แล้ววนมาที่เดิม เตะหมูเข้าปากหมา คงไม่มีอีกแล้ว รอได้ให้มันจบจบไป ด้านฝ่ายค้านร่วมกันเสนอแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์ สว ส่วนอีก สี่ร่างเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ ย้ำต้องพิจารณาพรบประชามติให้เสร็จก่อน จึงจะเอาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเข้าได้ จี้ชวน อย่าบรรจุวาระ เอาใจพรรคการเมืองฟากรัฐบาลเพียงพรรคเดียว ที่พรรคเพื่อไทยมีการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อหารือถึงการยื่นญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมกัน โดยมีหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ร่วมกันแถลงภายหลังการประชุม โดยนายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าสาระสำคัญสามประเด็น คือ หนึ่ง พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นพ้องต้องกันว่ารัฐสภาจะต้องจัดให้มีการประชุมเรื่องร่างพรบการออกเสียงประชามติเสียก่อน เมื่อพิจารณาร่างพรบประชามติเสร็จแล้ว จึงค่อยพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไป สอง การแก้ไขรัฐธรรมนูญมีรายละเอียดดังนี้ สองจุดหนึ่ง การแก้ไขรายมาตราในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง พรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นญัตตินี้พร้อมกัน สอง การยื่นแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก พรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้นำเสนอ โดยขอยืนยันหลักการเดิมที่เคยเสนอไป แต่พรรคเพื่อไทยไม่ปิดโอกาสที่จะให้พรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นมาร่วมเสนอ และ สองจุดสาม ประเด็นอื่นๆ เช่นสิทธิเสรีภาพของประชาชน ระบบเลือกตั้ง และเรื่องอำนาจ สว รวมถึงการนิรโทษกรรมคสช.พรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้นำเสนอญัตติ ซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านใดจะร่วมเสนอก็ยินดี ซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านจะร่วมกันเสนอญัตติต่อประธานสภาในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวว่าตอนนี้รัฐบาลพยายามลากยาวอำนาจเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลไม่ต้องการมีส่วนร่วมหรือร่วมสังฆกรรมกับการแก้รายมาตราของนายไพบูลย์ นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และหากเรียงลำดับความสำคัญของกฎหมายร่างพรบประชามติต้องมาก่อนเป้าหมายและโจทย์ในการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ สว ที่มีส่วนในการเลือกนายกนี่คือจุดร่วมที่พรรคก้าวไกลเสนอมาตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่เราจึงจะลงชื่อร่วมเสนอเรื่องนี้ส่วนเรื่องอื่นๆที่เป็นร่างตามลงมาก็มีส่วนที่สำคัญแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราไม่อยากให้หลุดประเด็นไปคือเรื่อง สองร้อยห้าสิบ สว เราจึงเน้นเรื่องนี้ก่อน นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติกล่าวว่าตนสนับสนุนหลักการในระบบรัฐสภาซึ่งในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ที่ฝ่ายค้านได้รับการประสานงานจากเลขานุการของประธานรัฐสภาว่าจะนำเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาพิจารณาก่อนโดยทางรัฐบาลขอเป็นวาระพิเศษตนเห็นว่าไม่ถูกต้องอย่างยิ่งเพราะรัฐธรรมนูญฉบับที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาครั้งนี้ไม่ได้มีฉบับของรัฐบาลเลยแม้แต่ฉบับเดียวแต่เป็นฉบับของพรรคการเมืองหนึ่งเท่านั้นตนจึงอยากขอร้องให้ประธานรัฐสภาทำหน้าที่ในการบรรจุวาระไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่รัฐสภาจะนำเรื่องรัฐธรรมนูญเข้ามาพิจารณาก่อนเรื่องพรบประชามติถ้ารัฐสภายอมให้เรื่องใดเรื่องหนึ่งถูกบรรจุเข้ามาเป็นวาระพิเศษได้แปลว่ารัฐบาลมีอำนาจเหนือรัฐสภาอยากให้ประธานวิปฝ่ายค้านประสานกับทางรัฐสภาให้รักษาเกียรติของรัฐสภาไว้ก่อนนอกจากนี้ขอให้ประชาชนช่วยกันติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ไขวิกฤตของประเทศชาติไม่ใช่แก้ไขปัญหาให้กับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนายชัยธวัช ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวว่าอยากย้ำว่าทางเราเห็นว่าสิ่งที่ระบอบคสช.กำลังทำอยู่ผ่านการเสนอแก้ไขรายมาตราที่นายไพบูลย์เสนอหัวใจจริงๆเป้าหมายมีเพียงสองเรื่องคือ หนึ่ง ทำอย่างไรก็ได้ที่จะไม่ให้มีการเปิดช่องจนนำไปสู่การยกเลิกรัฐธรรมนูญ หกสิบ แล้วให้ประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ และ สอง มีการสร้างเงื่อนไขต่างๆให้นายกคนต่อไปยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยหัวใจสำคัญที่เขาเสนอคือระบบการเลือกตั้งที่คิดว่าวันนี้ตัวเองได้เปรียบด้วยอำนาจรัฐและอำนาจอิทธิพลต่างๆและเปิดช่องให้สสฝ่ายรัฐบาลสามารถเข้าไปเบียดบังงบประมาณแผ่นดินและแทรกแซงข้าราชการเพื่อประโยชน์ทางการเมืองในอนาคตได้ ดังนั้นพรรคก้าวไกลขอย้ำว่าการกำหนดวาระการประชุมร่วมของรัฐสภานี้เป็นอำนาจเต็มของนายชวนหลีกภัยประธานสภาเราไม่อยากเห็นว่าประธานรัฐสภาไปจัดวาระการประชุมเพื่อตอบสนองความต้องการทางการเมืองของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเพียงพรรคเดียวนี่คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นและอธิบายไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ